จังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่จับกุมยาบ้าสองล้านหนึ่งแสนเม็ดนะคะแล้วปั๊มตา Liverpool ด้วยค่ะโดยตอนที่ไปสกัดจับเนี่ยคนร้ายยิงสู้ตำรวจด้วยนะคะตำรวจได้รับบาดเจ็บขณะเดียวกันก็หนีไปค่ะคนขับเนี่ยหนีได้นะแต่เด็กรถที่มากับรถขนยาบ้าถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมกลางดึกที่ผ่านมาชุดปราบปรามยาเสพติดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองเจ็ดแกะรอยติดตามกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดใช้รถกระบะโตโยต้าสีบรอนเงินติดป้ายทะเบียนขอไข่จอจานเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเชียงรายนะคะลำเลียงยาเสพติดเต็มลำรถเลยค่ะจากบ้านอาแบตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงลงมาทางบ้านเล่าฝู ตำบลป่าตึงนะคะที่อำเภอแม่จันเจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วก็เรียกให้หยุดรถละค่ะจะตรวจค้นแต่รถกระบะคันนี้ขับหนีนะคะขับหนีแล้วก็ไปพุ่งชนประสานงากับรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างแรงเลยพร้อมกับชักปืนขนาดเก้ามมยิงใส่ตำรวจชุดจับกุมเพื่อจะเปิดทางหลบหนีกระสุนปืนจากภายในรถผู้ก่อเหตุไปถูกสิบตำรวจเอกมัชพลสุขไพศาลกุลผบ.หมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนสามสองเจ็ดนะคะเข้าที่แขนขวากระสุนทะลุออกจำนวนหนึ่งนัดแล้วก็หลบหนีมุ่งหน้าไปทางจะหยีตำบลป่าตึงค่ะเจ้าหน้าที่ก็ตามไปละค่ะ ตอนที่เจ้าหน้าที่ตามไปเนี่ยนะตัวของคนร้ายก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงตอบโต้ละค่ะไปถูกกระจกหน้ารถเนี่ยหนึ่งนัดที่กระจกประตูหน้าประตูหลังยางล้อรถยนต์สี่ล้อแตกหมดเลยนะคะแต่รถคันนี้ก็ไม่หยุดหนีไปอีกแล้วก็หนีได้เร็วด้วยนะคะหนีไปอีกสองกิโลเมตรจนไปถึงทางสาธารณะบ้านจะหยีก็เลยจอดค่ะคนขับเนี่ยเปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีไปเลยหนีเข้าป่าหายไปท่ามกลางความมืดที่เกิดเหตุตำรวจไปจับกุมนายจามิลาหุนะอายุสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านห้วยเอื้อนตำบลโทษไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะคะ
อืม
เป็นผู้โดยสารที่มากับรถขนยาเสพติดพอไปตรวจพบปรากฏว่าไปเจอกระสอบฟางสิบกระสอบอะค่ะ ภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าปั๊มตา Liverpool จำนวนสองล้านหนึ่งแสนเม็ดยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้นทราบว่ารับจ้างขนยาเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทคนขับหนีไปแล้วนะคะแต่เจ้าหน้าที่พอจะรู้แล้วค่ะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นใครกำลังออกติดตามตัวมาดำเนินคดีส่วนอีกจุดหนึ่งอยู่ที่แม่สายสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าไปพบว่ามีคนที่ใช้ชื่อ Facebook อิทธิพรนะคะโพสต์ขายยาบ้าคุณผู้ชม
อืม โอ้โฮ
โพสต์ขายแบบโจ่งแจ้งเลยนะ
เออ
ขายผ่าน Facebook อะค่ะ พอตำรวจตรวจสอบทราบว่าบุคคลที่โพสต์ขายยาบ้าเนี่ยคือนายอิทธิพลนามสกุลเนี่ยสงวนไว้ก่อน
ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวหมู่สี่ตำบลห้วยไคล้อำเภอแม่สายนะคะ ตัวของนายอิทธิพลโพสต์จำหน่ายยาบ้าบอกว่า ขายยาบ้า
อืม
ถ้าใครสนใจนะทักแชทมาเลยหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็สั่งซื้อนัดรับที่ห้วยไคล้ราคาเม็ดละห้าสิบบาทตำรวจก็เลยทำทีว่าสนใจละค่ะเข้าไปล่อซื้อซื้อมาสิบเม็ดในราคาห้าร้อยบาท พอล่อซื้อเป็นผลสำเร็จก็จู่โจมตามภาพเลยนะคะเข้าไปตรวจค้นไปจับกุมที่บ้านของผู้ต้องหานั่นแหละ ไปสอบถามผู้ต้องหาก็สารภาพบอกว่าปกติผมก็เสพยาบ้าอยู่แล้วแหละ
อืม
ที่ทำไปที่เอาไปโพสต์เนี่ยนะใน Facebook เนี่ยเมาค่ะ
ค่ะ อ้อ
พอเมาปุ๊บก็โพสต์เลยว่าขายยาบ้า โพสต์มา สองสาม วันแล้วเบื้องต้นตำรวจจับกุมของกลางได้ตามที่ล่อซื้อเลยนะคะก็คือสิบเม็ดพอตรวจค้นภายในห้องนอนของผู้ต้องหาไปเจอยาบ้าเพิ่มอีกสิบสามเม็ดรวมยาบ้าของกลางยี่สิบสามเม็ดค่ะ